สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ 5:31 นาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ สองผัวเมียโร่ทวงสิทธิ์ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์แบบจ่ายปลายทางผ่านเพจดัง ถูกรางวัลที่ 1 5 ใบ แต่ไม่ได้เงิน 30 ล้าน เพราะร้านไม่ส่งลอตเตอรี่ให้
ผมพิมพ์บ้านเลขที่ผมสั่งไปแล้ว ผมนึกว่าเขาจะส่งมาให้ไงผมพิมพ์บ้านเลขที่อะไรแต่อะไรที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรไปหมดเลยผมก็สั่งแบบเก็บเงินปลายทาง แต่ผมก็สั่งอยู่ประจำนะของพวกไอเนี้ยก็เพจอื่นก็ได้ผมก็คิดว่าเขาคงส่งมาแต่ยังไม่ถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าผมสั่งไปเมื่อวันที่23กันยาพอวันที่25เนี่ยเขาบอกมียอดเก็บเงินปลายทาง เบอร์ลูกค้าติดต่อได้ไหมครับผมก็ยกโป้ไปให้
ร้านชี้แจงเบอร์โทรติดต่อไม่ได้ ซื้อขายยังไม่สำเร็จ เลยขายให้คนอื่นไปแล้ว ด้านทนายเกิดผลยืนยันการซื้อขายสำเร็จแล้ว รับเป็นทนายให้เตรียมขออายัดลอตเตอรี่ 4 ตุลาคมนี้ สยองพบศพชายหญิงปริศนาเน่าเปื่อยในตู้คอนเทนเนอร์ คลังสินค้าย่านลาดกระบัง พบต้นทางถูกส่งมาจากฟิลิปปินส์ตำรวจเผยนำตู้เข้าไทยต้องสำแดงที่ด่านศุลกากร แต่อาจตรวจสอบไม่ละเอียด เพราะสำแดงเป็นตู้เปล่าเร่งตรวจสอบเส้นทางขนส่งตู้พร้อมเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องสอบปากคำทนายอนันต์ชัยเผยบิ๊กโจ๊กโทรปรึกษาเรื่องถอยคดีเหตุมีใบสั่งปริศนาแต่ทนายสายชนสู้ไม่ถอยประกาศ 5 ตุลาคมนี้มีบิ๊กเซอร์ไพรส์ระดับเด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาว
ท่านบิ๊กโจ๊กนะฮะได้โทรศัพท์มาหาผมว่าถอยดีไหมพี่ก็เลยบอกว่ามันยอมไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้เรากำลังรบกันอยู่พี่ก็ถามว่าใครแกบอกว่าพี่อย่ารู้เลยพี่ก็ทำต่อไปกันแล้วกันในส่วนของพี่
เอกสารที่ว่าเสร็จแล้วเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ
อย่ารู้เลยเดี๋ยวช็อกสะเทือนเด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาวเอาว่างานแค่นั้นก็ยัง
ด้านบิ๊กโจ๊กทำงานวันแรกหลังลาเดินสายทำบุญผงะกองทัพสื่อลั่นไม่เครียดไม่รู้เรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์
ติดต่อมาพูดคุยอะไรยังไงบ้างไหมครับยังไม่มีอะไร วันนี้ยังไม่มีอะไร
พี่โจ๊กมีความกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีทำงานตามปกติ ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด
เห็นว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์วันที่ 5 นี้เหรอครับพี่โจ๊กครับ
ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่อง
ครับครับ
น้องๆระวัง
ได้ครับได้ครับ
โอ้
สุดรันทดดาบตำรวจวัย 53 ปีค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อนตำรวจแต่เพื่อนหนีต้องใช้หนี้แทนเกือบ 2 ล้านบาทถูกหักจากเงินเดือนจาก 28,000 บาทเหลือใช้จ่ายไม่ถึง 4,000 ต้องใช้หนี้จนถึงอายุ 65 ปีแถมป่วยอีกหลายโรคสภาพความเป็นอยู่สุดย่ำแย่ผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสงครามรุดช่วยเหลือเจ้าตัวน้ำตาคลอบอกมีกำลังใจสู้ชีวิตแล้ว กระทรวงพาณิชย์จับมือผู้ประกอบการห้างร้านขนส่งและผู้ผลิต 288 รายลดราคาสินค้ากลุ่มอุปโภคบริโภคกลุ่มบริการและกลุ่มการค้าออนไลน์สูงสุด 87% นำร่อง 3 เดือนเริ่ม 1 ตุลาคมถึงสิ้นปี 66 คาดช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน 2-3 พันล้านบาท ร่วมอาลัยครอบครัวแอฟทักษอรสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมหลังต่อสู้กับโรคมะเร็งนานหลายปีโดยเมื่อเย็นวานนี้ครอบครัวจัดพิธีรดน้ำศพขึ้นที่ศาลา 23 วัดท่าทองโดยมีญาติสนิทและเพื่อนๆในวงการบันเทิงเดินทางไปร่วมแสดงความเสียใจ ขณะที่นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนนกุลเดินทางไปร่วมไว้อาลัยคอยดูแลอยู่ใกล้ชิด สำหรับพิธีสวดอภิธรรมจะจัดขึ้นจนถึงวันที่ 6 ตุลาคมนี้และมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ 7 ตุลาคมเวลา 16:48 น.
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะคุณผู้ชมยังมีประเด็นต่อเนื่องค่ะกรณีที่พรรคก้าวไกลขับหมออ๋องออกจากพรรคนะคะในส่วนของพรรคเพื่อไทยค่ะที่วันก่อนบอกว่าจะเสนอเป็นญัตติด่วนให้สภาถกเรื่องนี้เมื่อวานนี้เนี่ยเปลี่ยนทิศทางแล้วนะคะ โดยที่คุณอดิศรเพียงเกตค่ะประธานวิปรัฐบาลแถลงหลังการประชุมว่าจากเดิมที่วิปพรรคเพื่อไทยมีมติจะเสนอญัตติด่วนกรณีพรรคก้าวไกลขับนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาออกจากพรรคเข้าสู่ที่ประชุมสภาแต่เมื่อที่ประชุมวิปรัฐบาลพิจารณาแล้วเห็นว่าช่องทางที่จะเสนอเข้าไปพูดในสภาน่าจะไม่เหมาะสมเพราะถ้าเข้าในสภาก็จะไม่สามารถหาข้อยุติได้และอาจโดนข้อครหาเรื่องเสียงข้างมากลากไปจึงมีมติให้ใช้ช่องทางทางการกฎหมายโดยการส่งไปสู่องค์กรอื่นที่เป็นกลางเช่นศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าปปช.ดำเนินการค่ะส่วนจะดำเนินการอย่างไรต่อไปจะมอบหมายให้คุณชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมือกฎหมายของพรรคเพื่อไทยศึกษาข้อกฎหมายในเรื่องนี้ก่อนโดยจะดำเนินการให้เร็วที่สุดโดยเบื้องต้นเห็นว่าการขับนายปฏิพัฒน์ไม่ได้เป็นไปตามข้อบังคับของพรรคก้าวไกลข้อ 64 วงเล็บ 5 ที่กำหนดว่าจะขับออกได้ก็ต่อเมื่อทำผิดวินัยร้ายแรงหรือผิดจรรยาบรรณหรือมีเหตุการณ์ร้ายแรงอื่นซึ่งก็ไม่ได้เข้าเงื่อนไขใดจึงตั้งคำถามว่ามีเจตนาฉ้อฉลหรือนิติกรรมอำพรางหรือไม่ยืนยันนะคะว่าการที่ออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อไทยต้องการตำแหน่งรองประธานตามที่มีการกล่าวหาค่ะ
เมื่อได้เสนอด้วยเหตุด้วยผลในที่ประชุมของพรรคร่วมรัฐบาลวิปรัฐบาลแล้วเห็นว่าช่องทางที่จะเข้าไปพูดในสภานั้นไม่น่าจะเหมาะสมต่อสถานการณ์ น่าจะใช้ช่องทางทางกฎหมายที่จะเดินไปสู่องค์กรอื่นๆ จึงไม่ได้ยื่นญัตติด่วนในวันพรุ่งนี้ก็ต้องปรึกษากับข้อกฎหมายโดยเอาอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลเป็นหลักเพราะเข้าไปในสภามันอาจจะหาข้อยุติอะไรไม่ได้ อาจจะบอกว่าเสียงข้างมากลากไปอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะเป็นขี้ปากของวงการของสภาผู้แทนราษฎรเราก็ควรจะให้องค์กรที่เป็นกลางที่ทำหน้าที่เรื่องนี้เช่นปปช.หรือไม่ก็ศาลรัฐธรรมนูญอะไรตรงนั้นครับเป็นคนวินิจฉัยเรื่องที่สำคัญอย่างนี้พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการได้ตำแหน่งรองประธานเลยนะครับ มีบางคนบางข่าวหรือก้าวไกลเองบอกว่าพรรคเพื่อไทยต้องการตำแหน่งเพิ่มไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อย่างเด็ดขาดเพราะว่าเรามีรองประธานเรามีประธานกันเรียบร้อยแล้ว
ที่เมื่อวานค่ะคุณศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินยื่นคำร้องต่อปปช.ขอให้ไต่สวนและมีความเห็นเอาผิดพรรคก้าวไกลและคุณปฏิพัฒน์โดยระบุว่าการขับหมออ๋องออกจากพรรคเป็นเล่ห์กลเพื่อให้สมประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ซึ่งอาจขัดหรือแย้งต่ออุดมการณ์ของพรรคที่ได้จดทะเบียนไว้จึงขอให้ปปช.ดำเนินการไต่สวนว่าเป็นการเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรการทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ด้วยค่ะ
ครับ ส่วนทางด้านรองโฆษกของพรรคก้าวไกลก็โต้กับคุณอดิศรนะครับย้อนถามว่าการที่ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้เพราะว่าอยากได้ตำแหน่งรองประธานสภาหรือไม่ คุณภัคมลหนุนอนันต์รองโฆษกพรรคก้าวไกลก็ตอบโต้คุณอดิศรเพียงเกตนะครับประธานวิปรัฐบาลที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องพรรคก้าวไกลขับคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาโดยตั้งคำถามว่าการที่คุณอดิศรพยายามแสดงความเห็นเรื่องนี้บ่อยๆเนี่ยเพราะว่าต้องการตำแหน่งรองประธานสภาอีกตำแหน่งใช่หรือไม่ที่ออกมาอ้างว่าประชาชนเสียประโยชน์มีการไม่ซื่อสัตย์กับประชาชนคนที่เสียประโยชน์อาจจะเป็นท่านหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลดำเนินงานโดยมองประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งไม่ต้องคิดว่าเราจะทรยศกับประชาชนหรือจะผิดสัญญากับประชาชนฟังเสียงนะครับ
อ้างว่าประชาชนเสียประโยชน์มีการ ไม่ซื่อสัตย์กับประชาชนนี่ฉันขอถามกลับไปว่าคนที่เสียประโยชน์อาจจะเป็นท่านหรือเปล่าและขอตั้งคำถามไปว่าการที่พยายามที่จะมีการแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้บ่อยๆเนี่ยหรือต้องการตำแหน่งรองประธานสภาอีกตำแหน่งหนึ่งหรือเปล่า นะคะประธานสภาก็จะเอารองประธานสภาก็จะเอาไม่ต้องห่วงพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลเราดำเนินงานโดยที่มองประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักอยู่แล้วนะคะไม่ต้องคิดว่าเราจะทรยศกับประชาชนเราจะผิดสัญญากับประชาชนอันนี้ไม่ต้องห่วงเรานะคะ
ส่วนที่คุณศรีสุวรรณร้องปปช.สอบพรรคก้าวไกลนะครับและก็คุณปฏิพัฒน์ว่าเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่คุณภัคมลเนี่ยบอกว่าคุณศรีสุวรรณไม่ใช่สมาชิกของพรรคก้าวไกลอาจจะไม่รู้ข้อบังคับที่ดีพอการขับหมออ๋องออกจากพรรคก้าวไกลพูดชัดเจนเรื่องนี้ไม่มีการละครไม่มีการตบัดสัตว์ไม่มีการทรยศประชาชนใดๆทั้งสิ้นแต่คือการกระทำที่โปร่งใสตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว ในเมื่อคุณปฏิพัฒน์ต้องการจะเป็นรองประธานสภาและทำงานตามแผนงานที่ได้วางไว้และพรรคก้าวไกลเองก็ต้องการเป็นผู้นำฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นการแยกกันเดินเพื่อเป้าหมายเดียวกันน่าจะเป็นเรื่องที่ชัดเจนที่สุดครับ
ค่ะ มาต่อกันที่ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นที่ไอซ์แลนด์กับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะสมาชิกวุฒิสภาเมื่อวานนี้เนี่ยคุณหญิงหมอให้สัมภาษณ์เปิดใจกับทีมข่าวค่ะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันบอกว่าจะไม่ฟ้องร้องเอาผิดกับผู้ก่อเหตุนะคะ โดยเมื่อวานนี้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เดินทางมาประชุมวุฒิสภาตามปกติแล้วก็ให้สัมภาษณ์ชี้แจงถึงดราม่าที่เกิดขึ้นที่ไอซ์แลนด์เริ่มตั้งแต่เหตุผลที่เดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงที่อยู่ระหว่างการเปิดประชุมสภาค่ะบอกว่าปกติจะมีการจัดทริปปีละครั้งแล้วก็ตั้งใจจัดในช่วงปิดสภาเป็นการจัดทริปไว้ล่วงหน้าเป็นปีแต่เนื่องจากว่าปีนี้มีการเลือกตั้งทำให้การเปิดสภาเลื่อนมาเปิดตรงกับทริปนี้ส่วนประเด็นที่ถูกชายไทยคุกคามขับไล่ออกจากร้านอาหารคุณหญิงหมอบอกว่าส่วนตัวเจอเรื่องความเกลียดชังแบบนี้มาเยอะมากทั้งๆที่ไม่รู้จักกันบอกว่าเรื่องนี้ต้องมองแบบเข้าใจทุกฝ่ายเพราะว่าการเมืองมีเรื่องของอำนาจผลประโยชน์และก็เรื่องของการปิดปากทำให้ในช่วงเวลา 8-9 ปีที่ผ่านมาเกิดเป็นแรงกดดันที่ไปห้ามเขาเอาไว้ทำให้เขาแสดงออกมาในลักษณะดังกล่าว ส่วนเหตุผลที่ไม่ได้ชี้แจงหรือไปปรับความเข้าใจกับคู่กรณีเพราะว่าในชีวิตหมอไม่เคยสามารถพูดแล้วทำให้คนเปลี่ยนใจได้แต่สิ่งที่เราเรียนรู้คือไม่รับมันเข้ามาให้เราทุกข์แล้วก็เดินจากไป
แต่ตัวหมอยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะ คือใดๆในชีวิตทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เพราะเราเคยทำเพราะนั้นเราก็จะไม่ตอบโต้แล้วเราก็จะมุ่งหน้าเท่านั้นเอง เป้าหมายของเราคือทำความดีเท่านั้นเองค่ะ ต้องมองแบบเข้าใจทุกฝ่ายก็คือการเมือง ในหลักนะคะ ไม่ใช่การเมืองแบบอีกรุ่นใหม่เนี่ยมันมีเรื่องผลประโยชน์แล้วมันมีเรื่องอำนาจ แล้วมันก็มีเรื่องปิดปากผูกขาดอะไรประมาณนี้คือในช่วงเวลา 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก่อให้เกิดเหมือนกับแรงกดดันที่ไปห้ามเขาไว้ ถ้าจะแก้มันต้องแก้ที่ลึกสุดคือเรื่องระบบการศึกษาที่ให้เราคิดเอง อย่าเชื่อสิ่งที่ตาเราเห็นหรือหูเราฟัง ถ้าเราไม่ได้ศึกษาวิเคราะห์เอง ในชีวิตหมอเนี่ยไม่เคยสามารถทำให้คนเกลียด สามารถพูดแล้วเปลี่ยนใจได้ แต่สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือ ไม่รับมันเข้ามาให้เราทุกข์ แล้วก็เดินจากไปเฉยๆ เรา ไม่เปิดประตูรับมัน มันก็ไม่เข้ามาทำร้ายเรา ถ้าส่งแล้วไม่มีคนรับมันจะกลับไปสู่คนส่ง ไม่คิดฟ้อง แล้วก็ไม่ทำอะไร แล้วก็เดินหน้าต่อ
ส่วนอีกดราม่าค่ะที่คุณหญิงหมอพรทิพย์มีการโพสต์ภาพนอนทับลาวามอสก่อนที่จะลบออกไปภาพนี้เรื่องนี้คุณหญิงหมอชี้แจงยอมรับนะคะว่าเป็นความผิดพลาดของตนที่ไม่รู้ว่ามีการห้ามไม่ให้ทำแบบนี้ค่ะ
เป็นความผิดพลาดของหมอที่ไม่รู้ว่ามีระเบียบ หรือมีกฎหมาย ถามว่าแล้วเรารู้อะไรก็คือว่ามันจะมีสารคดีในเครื่องบินนะคะ เชิญชวนให้เที่ยว ไอซ์แลนด์เนี่ย ก็จะมีคนนอนอยู่บนลาวามอส ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วตรงไหนที่มีป้ายห้ามเราไม่เข้าเลยค่ะ แต่ตรงนี้มันมีที่จอดรถแล้วก็มีคนจอด เราก็เข้าไปนะคะ เพราะนั้นเราก็ เรียกได้ว่าถ้าเป็นเรื่องลาวามอสก็ขออภัย
ซึ่งกรณีของคุณหญิงหมอพรทิพย์นะครับถึงแม้ว่าคุณหมอจะตัดสินใจว่าจะไม่ฟ้องร้องดำเนินคดีกับชายที่มาคุกคามนะครับแต่ว่าเรื่องนี้สวเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ยอมครับเตรียมส่งเรื่องนี้ไปถึงรัฐบาลไอซ์แลนด์ให้รับทราบและจะให้คุณหญิงหมอเนี่ยยินยอมให้กรรมาธิการดำเนินคดีด้วย เมื่อวานนี้ที่ประชุมกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภาชุดที่สวสมชายแสวงการเป็นประธานกรรมาธิการที่ประชุมนั้นได้นำกรณีที่เกิดขึ้นกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เข้ามาหารือในที่ประชุมเพราะถือว่าเป็นการคุกคามสมาชิกรัฐสภาเป็นเรื่องที่กระทบต่อสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและอาจเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนำมาสู่การคุกคามของผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ โดยสวสมชายเปิดเผยบอกว่าที่ประชุมหารือกันแล้วมีมติให้ดำเนินการอย่างเช่นการส่งเรื่องไปยังปลัดกระทรวงการต่างประเทศเพื่อแจ้งสถานทูตไทยที่อยู่ไอซ์แลนด์ให้รับทราบและติดตามการกระทำของบุคคลดังกล่าวการส่งเรื่องถึงกงสุลกิตติมศักดิ์ไอซ์แลนด์ประจำประเทศไทยเพื่อแจ้งไปยังรัฐบาลไอซ์แลนด์ให้ทราบ การส่งหนังสือตรงไปยังนายกรัฐมนตรีของไอซ์แลนด์และประธานรัฐสภาของไอซ์แลนด์และกรรมการการท่องเที่ยวของไอซ์แลนด์อันนี้คือช่องทางต่างๆนะครับแนวทางต่างๆที่คิดว่าจะทำนอกจากนี้กรรมาธิการเห็นว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอาญาในหลายประเด็นเป็นการละเมิดสิทธิ์ของประชาชนผู้เห็นต่างจึงมีมติร้องขอให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์อนุญาตให้กรรมาธิการเป็นผู้ยกร่างคำฟ้องเพื่อร้องทุกข์ดำเนินคดีหมิ่นประมาทด้วยครับ
คณะกรรมาธิการจึงมีมติขอให้คุณหญิงหมอยกร่างคำฟ้องแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกรรมาธิการจะส่งเรื่องข้อร้องเรียนข้อปัญหาที่พบนะครับไปยังปลัดกระทรวงการต่างประเทศเพื่อให้แจ้งสถานทูตไทยให้รับทราบและติดตามเกี่ยวกับกรณีของบุคคลดังกล่าวส่งหนังสือถึงกงสุลกิตติมศักดิ์ไอซ์แลนด์ประจำประเทศไทยเพื่อแจ้งอย่างรัฐบาลของไอซ์แลนด์ให้ทราบส่งหนังสือตรงถึงผู้นำซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี ของรัฐบาลไอซ์แลนด์นะครับและประธานสภาของไอซ์แลนด์เพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงของปัญหาดังกล่าวเพราะเป็นกรณีสำคัญที่กระทบต่อสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพของประชาชนและก็ต่อสมาชิกรัฐสภา
ส่วนความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ที่หลายคนจับตากันนะคะก็คือกรณีที่เชิญผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมาหารือที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะโดยเฉพาะมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับนโยบายด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลโดยที่หลังการพูดคุยเนี่ยก็มีการย้ำนะคะว่าเป็นไปได้ด้วยดีไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งค่ะโดยเมื่อวานนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังได้เชิญคุณเศรษฐพุทธสุทธิวัฒน์นฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าพบที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะหารือเป็นการส่วนตัว 45 นาทีโดยประมาณค่ะซึ่งต่อมาท่านนายกก็โพสต์ภาพบรรยากาศระหว่างพูดคุยพร้อมกับเขียนข้อความว่าได้หารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านเศรษฐกิจและการเงินเป็นการประชุมที่มีประโยชน์มากครับ จากนั้นนายกก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ที่กระทรวงการคลังนะคะบอกว่าเป็นการพูดคุยกันธรรมดาในฐานะผู้บริหารองค์กรสูงสุดต้องรับฟังความคิดเห็นในเรื่องสถานภาพทางเศรษฐกิจโดยรวมซึ่งทุกนโยบายที่จะทำกันก็ต้องรับฟังข้อกังวลที่มีข้อเสนอแนะมาทั้งนี้ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่สองคนคุยกันแต่ยืนยันว่าเป็นไปด้วยดีและหลังจากนี้จะมีการพบกันอย่างต่อเนื่องอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าย้ำว่าการหารือดังกล่าวไม่ได้เรียกมาจัดฉากและไม่มีปัญหาความขัดแย้งค่ะ
ไม่เปิดเผยครับไม่เปิดเผยครับผมว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่สองคนคุยกัน
มีการประเมินสถาน
นะครับคุยกันด้วยดีคุยกันด้วยดี
มีการประเมิน
แล้วก็จะมีการพบกันอย่างต่อเนื่องนัดกันครั้งต่อไปอีก 2-3 อาทิตย์ข้างหน้า
เรื่องความขัดแย้งค่ะ
ไม่มีขัดแย้งเลยครับไม่มีเลยครับไม่มีแน่นอนครับ
ท่านนายกขาได้มีการประเมินกันถึงสถานการณ์เศรษฐกิจอะไรไหมคะในช่วง
มีหมดมีครับมีหมดครับ พอฟังครับผมก็ฟังครับก็มีเรื่องที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ก็เราก็เป็นต่างคนต่างเป็นผู้ใหญ่ซึ่งกันและกันจะเห็นด้วยตรงกันทุกเรื่องไม่ได้แต่เราพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลครับ
การคุยกันครั้งนี้มีผลให้ต้องไปปรับตัวนโยบายที่ออกไปแล้วตัวไหนบ้างไหมคะอาจจะ
ปรับไปแล้วไม่มีครับยังไม่มีครับแต่ตัวที่ออกไปก็ต้องรับฟังซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็พูดคุยอย่างต่อเนื่อง
ยังไม่ต้อง
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกครับ